กานดากับอุสาสองพี่น้อง นางอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง นางสองคนนั้นเกิดมาก็มีชีวิตที่สุขสบาย ครอบครัวนางนั้นมีอาชีพปล่อยที่ดินให้คนเช่าทำมาหากิน เมื่อครั้งสมัยพ่อของพวกนางยังมีชีวิตอยู่นั้น พ่อของพวกนางเป็นถึงกำนัน มีหน้ามีตาในหมู่บ้าน ชื่อเสียงพ่อของนางนั้น ชาวบ้านต่างรู้จักกันดี ต่อมาพ่อของนางล้มป่วยอย่างหนัก ทำให้จากไปอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นมา พวกนางสองคนก็อาศัยกับผู้เป็นแม่เรื่อยมา ยังคงทำอาชีพให้ชาวบ้านเช่าที่ดินทำมาหากิน แต่ละเดือนนั้น ครอบครัวพวกนางเก็บค่าเช่าที่ดินก็ได้มากพอสมควร ชาวบ้านในหมู่บ้านส่วนมากต่างเช่าที่ดินของพวกนางทำมาหากินทั้งนั้น กานดานางเป็นพี่สาวคนโต นิสัยนางนั้นค่อนข้างถือตัวและเย่อหยิ่ง นางมักจะอยู่แต่ในบ้านไม่ค่อยออกไปเสวนากับชาวบ้านมากนัก นางจะพิถีพิถันเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม กานดานั้นเกิดมานางหน้าตาบ้านๆ ผิวพรรณนางนั้นก็สีแทน คล้ำอย่างเห็นได้ชัด นางจึงพิถีพิถันเรื่องความงามเป็นพิเศษ ต่างกับผู้เป็นน้องสาว อุสา นางเกิดมาก็หน้าตาสวยงาม ผิวพรรณขาวผ่อง นิสัยนางนั้นก็แตกต่างกับผู้เป็นพี่สาวโดยสิ้นเชิง อุสา นางเป็นคนร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดี เป็นที่รักของชาวบ้านทั่วไป ในแต่ละวันนางจะคอยดูแลพืชผักสวนครัวที่นางปลูกไว้บริเวณที่ดินหลังบ้าน นางมักจะเก็บพืชผักที่นางปลูกไว้ไปแจกจ่ายชาวบ้านเสมอ จึงทำให้นางเป็นที่รักของชาวบ้านเรื่อยมา กานดา นางไม่ค่อยชอบน้องสาวนางมากนัก นางจะคอยอิจฉา ริษยา ผู้เป็นน้องสาวมาตั้งแต่เด็ก ด้วยหน้าตาและผิวพรรณที่นางนั้นต่างแปลกไปกับผู้เป็นน้องสาว ทำให้นางคอยกดขี่ข่มเหงน้องสาวนางมาตลอด อุสา นางนั้นก็ไม่เคยถือสาผู้เป็นพี่สาว ส่วนมากนางจะยอมผู้เป็นพี่นางมาตลอด ไม่ว่านางจะให้ทำอะไร หรือรองรับอารมณ์ ยามที่พี่สาวนางโมโห นางก็จะทำตาม และจะคอยรองรับอารมณ์ผู้เป็นพี่สาวอยู่เสมอ ยายอุ่น ผู้เป็นแม่นั้นก็ดูเหมือนว่าแกจะรักและตามใจการดามากกว่าอุสา บางทีอุสานั้นนางก็มีความรู้สึกน้อยใจผู้เป็นแม่ สิ่งที่แม่นางปฏิบัติกับนางนั้นมันแตกต่างจากพี่สาวอย่างมาก แต่นางก็แค่น้อยใจผู้เป็นแม่เท่านั้น คำถามในใจนาง แม่นางเคยรักนางบ้างหรือไม่ แม่ ข้าจะไปเก็บผักที่หลังบ้านนะจ๊ะ แม่จะเอาผักอะไรไหม ข้าจะแบ่งไว้ให้ ที่เหลือข้าจะไปแจกจ่ายชาวบ้าน สำรับกับข้าว ข้าทำเสร็จหมดแล้ว แม่กับพี่การดา กินก่อนได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องรอข้า เออ เอ็งจะไปไหนก็รีบไป ก่อนไป เอ็งไปตามแม่การดา ออกมากินข้าวก่อน จ้ะแม่ อุสานางมีความสุขทุกครั้งที่นางเข้ามาในสวนผัก ที่นางลงมือทำการปลูกเอง หลังจากนางเสร็จงานบ้าน งานเรือน แล้วนางก็มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในสวนผักของนาง แม่ นางอุสาไปไหนหรือ มันจะไปไหนได้ล่ะ ก็คงอยู่ในสวนหนุนละ นางอุสา พี่มีอะไรหรือจ๊ะ เอ็งมาทำอะไรอยู่ในสวนนักหนา ผักพวกนี้ปลูกไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ข้าก็ไม่เห็น เอ็งจะเอาไปขายให้ได้เงิน เห็นแต่ไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านพวกนั้น ช่างไร้ประโยชน์ อุสานางนิ่งเงียบ ไม่ได้โต้ตอบผู้เป็นพี่สาวนาง ทุกครั้งพี่สาวนางนั้นก็มักจะว่านางแบบนี้ประจำ นี่รายการสิ่งของที่ข้าจะให้เองไปซื้อดูให้ดีล่ะ และซื้อมาให้ครบตามที่ข้าจด จ้ะพี่ เดี๋ยวข้าออกไปซื้อให้จ้ะ ซื้อเสร็จแล้วก็รีบกลับมาล่ะ อย่ามัวแจ้นไปแจ้นมา คุยกับคนนั้น คนนี้มากนัก ข้าต้องรีบใช้ อุสานางรับกระดาษสิ่งของที่พี่นางสั่งให้ไปซื้อ นางแลดู ทุกครั้งพี่สาวนางนั้นก็มักจะให้นางไปซื้อแต่เครื่องปรุงน้ำหอมและเครื่องประทินโฉม แต่ละครั้งพี่สาวนางใช้เงินซื้อสิ่งของพวกนี้มือเติบพอสมควร หอบหิ้วอะไรเยอะแยะแม่อุสาข้าช่วยถือ ขอบใจจ้ะพี่ม่วง พอดีพี่การดาใช้ข้าให้มาซื้อของนะจ๊ะ โห ซื้อแต่ละครั้งเยอะแบบนี้เชียว เดี๋ยวข้าช่วยถือและไปส่งที่บ้านนะ แม่อุสา อุสาและม่วงทั้งสองนั้นมีใจให้กันและกันมานาน ม่วงนั้นครอบครัวเขาค้าขายยาสมุนไพรในตลาด มีร้านที่ใหญ่โต ฐานะเขานั้นถือว่าร่ำรวยพอสมควร เขานั้นมีใจให้อุสามานาน ทั้งสองส่วนมากจะแอบมาเจอกันซะมากกว่า แม่ของอุสานั้นแกไม่ค่อยชอบให้ม่วงมาเกาะแกะกับอุสามากนัก ส่วนมากแกมักจะคิดเสมอ อยากให้การดาผู้เป็นพี่สาวออกเรือนแต่งงานออกไปใช้ชีวิตครอบครัวก่อน ยายอุ่นแกรู้สึกสงสารการดา นางเกิดมาก็มีหน้าตาธรรมดา แถมผิวนางนั้นก็ค้ำออกทางดำเสียมากกว่า ทำให้การดานั้นนางมีปมในใจแต่เด็ก แตกต่างจากอุสามากนัก ทำให้สองนางนั้นไม่เหมือนพี่น้องที่คานตามกันมา พี่ม่วงจอดเทียบเรือตรงนี้ ก็ได้นะจ๊ะ ประเดี๋ยวข้าจะเดินไป อีกไม่ไกลก็ถึงบ้าน ทำไมล่ะ แม่อุสา ข้าวของพรุงพรังเยี่ยงนี้ จะหอบหิ้วให้ลำบากไปใหญ่ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว ให้พี่ไปส่งที่ท่าน้ำหน้าบ้านเถอะ อุสานางนั้นได้แต่นั่งเงียบ ยอมทำตามที่ม่วงบอก นางไม่อยากให้ม่วงไปส่งที่ท่าน้ำหน้าบ้าน นางกลัวผู้เป็นแม่เห็น แล้วจะดุด่าว่ากล่าวนางอีก อีกอย่าง นางไม่อยากทำให้แม่นางไม่สบายใจ ขณะที่นางกำลังขนของลงจากเรือนั้น มีม่วงช่วยหยิบจับขนข้าวขนของช่วยนางอย่างสนิทสนม สายตาของการดานางจ้องมองทั้งสองอยู่อย่างสนใจ กลับมาแล้วหรือนางอุสาของที่ข้าสั่งได้ครบไหม ครบจ้ะพี่ เดี๋ยวเองขนไปเก็บในห้องให้ข้าด้วย จ้ะพี่ เดี๋ยวก่อน ใครมาส่งเองที่ท่าน้ำ อ๋อ พี่ม่วงจ้ะ ใครกัน ทำไมข้าไม่เคยเห็นมาก่อน เขามีร้านขายยาสมุนไพรที่ตลาดนะจ๊ะ งั้นหรือ เองน่ะ เป็นสาวเป็นนาง อย่าหาเที่ยวให้ผู้ชายถ่อเรือมาส่ง สองต่อสองให้มากนัก มันจะเป็นขี้ปากชาวบ้าน งามหน้านักนะเอง การดา นางเห็นม่วง นางรู้สึกชอบเขาขึ้นมาทันที ชายหนุ่มนั้น หน้าตาหล่อเหลา ร่างสูงใหญ่ ถูกใจนางยิ่งนัก จากนั้นมา การดา จากที่นางไม่ค่อยออกไปไหนมาไหน หลังจากที่นางเจอม่วง นางก็มักจะออกไปตลาดบ่อยขึ้น และมักจะแวะไปที่ร้านขายยาประจำ ม่วงนั้นหลังจากที่เขารู้ว่าการดา นางเป็นพี่สาวแท้ๆของอุสา เขาอึดอัดใจอยู่มาก การดานั้นนางจะแวะมาร้านขายยาของเขาประจำ นางจะคอยมาถามสารทุกข์สุขดิบของเขา และนางยังมาทอดสะพานเชื่อมสัมพันธ์ให้เขาอีกด้วย ในใจม่วงนั้น เขาก็รู้ว่าการดารักชอบเขาอยู่ เขาอึดอัดทุกครั้งที่นางมาหาเขาที่ร้าน แม่นอนพักนะ ประเดี๋ยวข้าจะเข้าตลาดไปซื้อยามาให้ ถ้ากินยาแล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น ข้าจะพาแม่ไปหาหมอในเมืองนะจ๊ะ เออ เอ็งก็รีบไปรีบมาล่ะ นางอุสา กลับมาแล้ว จะได้ไปเก็บค่าเช่าที่ดินในหมู่บ้าน วันนี้ครบรอบจ่ายดอกแล้ว จ้ะแม่ นางอุสา เอ็งจะออกไปไหนหรือ ข้าจะไปตลาด ซื้อยามาให้แม่นะจ๊ะ แม่รู้สึกไม่สบาย ไม่ต้อง เดี๋ยวข้าจะไปซื้อยาให้แม่เอง เอ็งเข้าไปในหมู่บ้าน ไปเก็บดอก ค่าที่ดิน จ้ะพี่ อุสานางทำตามที่พี่สาวนางบอกอย่างว่าง่าย วันนี้นางตั้งใจจะเข้าไปเจอม่วงคนรักของนางด้วย แต่ก็ผิดหวัง นางได้แต่ก้มหน้าทำตามที่พี่สาวนางบอก ทำไมไม่เห็นแม่อุสามาซื้อของเลยช่วงนี้แม่การดา พี่จะถามหามันทำไมหรือนางอุสามันก็เที่ยวเล่นไปเรื่อยตามนิสัยของมัน แจ้นไปแจ้นมา หัวกระไดที่บ้านก็ไม่เคยแห้งเลยสักวัน ม่วงเขาได้ยินที่การดานางพูดมาแบบนั้น เขาก็รู้ทันที นางจะสื่ออะไรออกมาให้เขารับรู้ เขายังไม่อยากเชื่อที่นางพูด อุสานางไม่ใช่คนแบบนั้น ยิ่งผู้เป็นแม่พวกนางแล้ว จะมีชายใดกล้าไปมาหาสู่นางกัน ยายอุ่น แกห่วงลูกสาวซะขนาดนั้น มีหวังได้ตะเพิดออกไป แจวเรือหนีแทบไม่ทัน แม่อุสา แม่อุสา หลับหรือยัง ข้าเอง ขณะที่อุสานางกำลังจะหลับนั้น นางได้ยินเสียงเรียกดังมาข้างหน้าต่าง นางรู้ทันที เสียงนั้นคือม่วงคนรักของนาง พี่ม่วง มาหาข้าดึกดื่น มีอะไรหรือ ลงมาหาข้าประเดี๋ยว ข้ามีเรื่องจะคุย อุสาและม่วงแอบมานั่งคุยกันที่หน้าบ้านท่าน้ำ เรื่องก็เป็นตามที่ข้าบอกพี่ทั้งหมดละจ้ะ เราจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ล่ะแม่อุสาข้าคิดถึงแม่อุสาคอยมองหาทุกวันเลย ทั้งสองต่างคุยบอกความในใจของกันและกันอย่างมีความสุข ม่วงเขาคิดไว้แล้วสิ่งที่พี่สาวนางพูดไม่เป็นความจริงเขารู้จักนิสัยอุสานางดีกว่าใครว่านางเป็นคนนิสัยอย่างไร กลับได้แล้วพี่ม่วงนี่ก็ดึกมากแล้วไว้ข้าจะไปหาพี่ที่ตลาดนะเดี๋ยวแม่พี่สาวข้าตื่นมาเจอเราจะแย่ งั้นข้าจะรอแม่อุสานะ หลังจากนั้นมาไม่นานยายอุ่นแม่ของพวกนางทั้งสองนั้นแกเริ่มทรุดจากอาการล้มป่วยอุสานางคอยดูแลแม่นางอย่างดีส่วนการดานางนั้นก็ได้แต่ออกไปตลาดไปหาม่วงแทบทุกวันนางไม่ได้เป็นห่วงผู้เป็นแม่นางสักนิด แม่กินยาได้แล้วจ้ะข้าต้มเสร็จแล้วกินตอนร้อนๆนะจ๊ะเย็นแล้วประเดี๋ยวมันจะขม แม่การดาพี่สาวเองไปไหนเสียล่ะนางอุสา ข้าไม่ค่อยเห็นหน้ามันเลยไปเรียกเขามาหาข้าหน่อยสิ พี่การดาออกไปตลาดแต่เช้าแล้วจ้ะแม่ ถ้ากลับมาแล้วให้เรียกเขามาหาข้าในห้อง เองก็เข้ามาด้วยกัน จะไปทำอะไรก็ไปข้าจะพักผ่อนแล้ว จ้ะแม่ยายอุ่นนั้นแกรู้ตัวว่าแกคงจะมีชีวิตอีกต่อไปไม่นานด้วยอายุและวัยของแกก็ชราลงเต็มทีแถมโรคภัยยังรุมเร้าอีกด้วยแกจะสั่งเสียลูกสาวทั้งสองเกี่ยวกับทรัพย์สินที่มีทั้งหมดให้แบ่งเป็นสัดส่วนแกจะได้ไม่ต้องมีห่วงจะได้นอนตายตาหลับ จากนั้นมาไม่นานยายอุ่นแม่ของพวกนางก็ได้จากไป การดานางจัดการทุกอย่างสัญญาพินัยกรรมที่แม่ของพวกนางแบ่งทรัพย์สมบัติไว้ให้นางก็ยึดมาเก็บไว้กับนางทั้งหมดตอนนี้การดานางนั้นเป็นใหญ่ที่บ้านหลังนี้นางคอยใช้งานอุตสาห์ทุกอย่าง คนงานแม่บ้านที่เคยมาช่วยดูแลบ้านการดานางก็ให้ออกไปจนหมดทำให้งานทุกอย่างในบ้านตกหนักอยู่ที่อุสาคนเดียว นางอุสาทำงานบ้านเสร็จเดี๋ยวเองไปเก็บค่าเช่ามาให้หมดทุกคนห้ามให้ใครค้างและเลื่อนจ่ายเก็บมาแล้วเอามาให้ข้าข้าจะเก็บไว้ อุสานางได้แต่ฟังและนิ่ง ได้แต่ก้มหน้าทำตามที่การดาพี่สาวนางบอก แม่อุสาวันนี้ไม่มีผักติดไม้ติดมือมาหรือ มาฝากพวกข้า อุสานางอึกอักที่จะตอบ ตั้งแต่แม่นางจากไป การดานางจะคอยบังคับนาง และจัดการทุกอย่างในบ้านทั้งหมด การดานั้นนางสั่งผู้เป็นน้องสาวให้หยุดปลูกพืชผักทั้งหมด ทำให้อุสานั้นต้องเลิกปลูกพืชผักสวนครัว ตามที่พี่สาวนางสั่ง ไว้คราวหน้านะจ๊ะยาย พอดีผักเพิ่งลงปลูกนะจ๊ะ นางได้แต่ตอบเลี่ยงชาวบ้านไปก่อน นางไม่อยากให้ชาวบ้านรู้เกี่ยวกับนางกับพี่สาวของนาง ว่าไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ เวลาผ่านไป การดานางก็ยังคงกดขี่ข่มเหงผู้เป็นน้องสาวเรื่อยมา อุสานางก็ยังต้องทนทำงานหนักทุกอย่างตามที่พี่สาวนางบอก ต่อมาม่วงเขาได้ให้พ่อแม่ของเขานั้นมาสู่ขออุสาจากการดาทำให้การดานางโมโหและโกรธมาก นางยังคงไม่ตอบรับและปฏิเสธม่วงไป นางยังคงไม่ให้อุสาออกเรือน ในเมื่อนางไม่สมหวังกับม่วง อุสานางก็จะไม่ได้ครอบครองเขาเช่นกัน อุสานั้นนางเสียใจมากที่การดากีดกันนาง นางก็ถึงวัยที่จะแต่งงานออกเรือนได้แล้ว ทำไมพี่สาวนางต้องคอยกีดกันนาง ในใจนางนั้นก็รู้ว่าพี่สาวนางมีใจให้กับม่วงคนรักของนางมานานมากแล้ว แต่ม่วงนั้นเขาไม่เคยสนใจพี่สาวนางเลย เวลามีอะไรอึดอัดในใจ เขามักจะมาพูดคุยบอกกล่าวอุสาเสมอ นางอุสา นางอุสา เอ็งได้ยินข้าหรือไม่ เอ๊ะ ไปไหนนะ เรียกก็ไม่ตอบ นางนี่ชักจะเอาใหญ่แล้ว คอยดูเถอะ เดี๋ยวกลับมา แม่จะเคี่ยนให้หลังลายเลย การดา นางนั่งรออุสาอยู่ค่อนครึ่งวัน ก็ไม่เห็นนางจะกลับมาสักที นางเริ่มสงสัยว่าน้องสาวนางนั้นจะแอบออกไปตลาดพบเจอกับม่วง แล้วก็เป็นจริงดั่งที่นางคิด อุสานั้นนางแอบมาพบเจอม่วงจริงๆ ทำให้การดานั้นโมโห ในใจนางนั้นมีแต่ความอิจฉาริษยาผู้เป็นน้องสาว ออกมาจากบ้านนั้นเถอะ แม่อุสา หนีออกมาอยู่ด้วยกัน ถ้าขืนแม่อุสายังอยู่ เราไม่มีวันได้แต่งงาน อยู่กิน ใช้ชีวิตด้วยกันเป็นแน่แท้ ขอเวลาข้าอีกนิดนะ ข้าจะลองไปคุยกับพี่การดาใหม่ เรื่องของเราสองคน อุสานางจะคุย จะพูดอย่างไร ดูเหมือนพี่สาวนางนั้น หัวเด็กตีนขาด นางก็ไม่ยอมให้อุสาออกเรือนแต่งงานกับม่วงเด็ดขาด เวลาผ่านมาหลายเดือน การดา นางเที่ยวไล้เที่ยวคือ ไปที่ร้านขายยาของม่วงทุกวัน นางจะเข้าทางพ่อแม่ของเขาซะมากกว่า ต่อมาร้านขายยาของม่วงนั้น กิจการเริ่มมีปัญหา ทำท่าจะเจ๊งและขาดทุน พ่อและแม่ของเขานั้นคิดหาทางออก จนแล้วจนเล่า การดานางก็อาสายื่นมือเข้ามาช่วย นางเอาโฉนดที่ดินไปขาย เพื่อนำเงินมาช่วยครอบครัวของม่วง โดยที่อุสานางไม่รู้มาก่อนเลย ในที่สุดการดานางก็สมหวังได้ออกเรือนแต่งงานกับม่วงสมใจ ม่วงนั้นเขาจำยอมเพราะโดนพ่อและแม่เขาบังคับ ก่อนที่การดานางจะยื่นมือช่วยพ่อแม่ของเขาพยุงร้านไว้นั้น นางได้ยื่นข้อเสนอ นางต้องได้ออกเรือนแต่งงานกับม่วงเท่านั้น หลังจากนั้นอุสานางก็โดนพี่สาวนางขับไล่ออกจากบ้านไป โดยที่นางไม่ได้ส่วนแบ่งอะไรเลย แม้เงินติดตัว นางก็ไม่ได้จากพี่สาวนางสักแดง ม่วงนั้นเขาแอบไปพบนาง เพื่อบอกนางเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เขาต้องจำใจแต่งงานกับพี่สาวนาง อุสาจากนางเคยเป็นคนว่าง่าย ยอมพี่สาวนางทุกอย่าง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กจนเติบโต นางเปลี่ยนไปแทบไม่เหลือเค้าโครงคนเดิมเลย ด้วยความแค้นที่พี่สาวนางกระทำกับนาง แม้กระทั่งคนรักของนางก็ถูกพี่สาวแย่งไป บ้านทรัพย์สินที่มีทั้งหมดที่แม่นางแบ่งไว้ให้ก่อนจากไปนั้น นางก็ไม่ได้รับรู้อะไรเลย พี่สาวนางจัดการทั้งหมด นางกลับมาอีกครั้ง นางจะไม่ยอมพี่สาวนางอีกต่อไป เอ็งกลับมาทำไมอีกหรือนางอุสา บ้านหลังนี้หรือทรัพย์สินที่มี เอ็งไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น ไป ออกไปเลย การดานางตกใจไม่น้อยที่เห็นอุสากลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกครั้ง อุสานางนี้ไม่เหมือนคนเดิมอีกต่อไป ท่าทางนางแข็งกร้าว สายตาดุดัน ไม่เกรงกลัวผู้เป็นพี่สาวนางเหมือนแต่ก่อนเลยสักนิด ข้ากลับมาครานี้ข้ามาทวงสิทธิ์ของข้าที่จะได้ข้าจะไม่ยอมให้พี่รังแกเอาเปรียบข้าอีกต่อไป ทั้งสองทะเลาะกันอย่างรุนแรง การดานางนั้นด้วยนิสัยนางแล้วนางก็ไม่ยอมลงให้น้องสาวนางเช่นกัน สุดท้ายการดา ก็ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถอยู่ภายในบ้าน อุสานางจัดการพี่สาวนางอย่างง่ายดายด้วยความแค้นสะสมมานานที่พี่สาวนางกระทำไว้กับนาง นางกอกยาเบื่อหนูให้พี่สาวนางกลืนกินอย่างสะใจ นางยืนมองพี่สาวนางดิ้นทุรนทุรายด้วยฤทธิ์ยาจนนางขาดใจต่อหน้าเสียงหัวเราะที่น่ากลัวดังไปทั่วบริเวณบ้านอย่างบ้าคลั่ง <laughs> ดีจุดจบแกต้องเจอแบบนี้นางกันดา ทำให้ม่วงที่แอบดูเหตุการณ์ทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบอยู่นั้นนึกหวาดกลัวอุสาไม่น้อยนางเปลี่ยนไปมากจริงๆนางลงมือกับพี่สาวนางอย่างเลือดเย็นนางคงเสียสติไปแล้วทำให้ม่วง ต้องแอบหนีตายออกมาจากบ้านของพวกนางอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปหลายปีไม่มีใครพบเจอสองพี่น้องนี้อีกเลยบริเวณรอบบ้านนั้นก็เก่าทรุดโทรมแลดูข้างในบ้านก็เหมือนไม่มีใครพักอาศัยอยู่มานาน ม่วงเขาเดินทางมาหลังจากครอบครัวเขาย้ายหนีไปตั้งรกรากอยู่อีกเมืองเขาคิดถึงอุสาอยู่เสมอเรื่อยมา ม่วงเขาเปิดเข้าไปภายในบ้านถึงกับต้องผงะกลิ่นสาบศพรุนแรงมากเขารู้ทันทีนอกจากการดาที่จบชีวิตที่บ้านหลังนี้แล้วก็ยังมีอุสาคนรักของเขานางคงตัดสินใจจบชีวิตนางไปพร้อมกับพี่สาวนางอีกคนจากนั้นมาม่วงเขาก็เก็บกระดูกของพวกนางไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลขอให้วิญญาณของพวกนางนั้นไปสู่สุคติ เขายังคงแวะเวียนมาทำความสะอาดบ้านให้พวกนางอยู่เสมอและคอยทำบุญส่งไปให้พวกนางเขาเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคอยเป็นเครื่องเตือนใจตัวเองเขาไม่นึกเลยว่าเพราะทรัพย์สมบัติทำให้พี่น้องถึงกับต้องห้ำหั่นกันเองจนถึงชีวิต จากนั้นมา ม่วงเขาได้มีครอบครัวที่อบอุ่น เขาจะคอยสอนลูกเขาให้รู้จักความลำบากอยู่เสมอมา เขาจะให้บทเรียนครั้งนั้นที่เขาเจอกับตัวเอง เป็นเรื่องเตือนใจ เขาจะไม่ให้มันเกิดกับครอบครัวลูกเขาแน่นอน เขาเก็บเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาให้เป็นความทรงจำและเป็นครูที่ดีของเขาตลอดไป ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องถุงทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ